ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หุ้น BAM ยืนเหนือ ยี่สิบ บาทในรอบเกือบปี หลังกำไร ไตรมาส สาม พุ่งแรง หุ้น BAM หรือ BAM กลับมายืนเหนือ ยี่สิบ บาทในรอบเกือบปี หลังขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาท ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของปีที่แล้ว หลังกำไรโค้ง สาม พุ่งแรง โตกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และคาดฟื้นตัวต่อในโค้งสุดท้ายของปี ด้านโบรกเกอร์มองกำไรดีกว่าที่คาดจากการปรับโครงสร้างลูกหนี้ คงประมาณการกำไรปีนี้ทั้งปีโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และปีหน้าน่าจะโตอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองจุดแปด พันล้านบาท แนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายสูงสุดที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท ผู้สื่อข่าวรายงานความคลาดเคลื่อน การเคลื่อนไหวของราคาหุ้น บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ BAM วันศุกร์ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เปิดการขายที่ราคา สิบเก้าจุดสามศูนย์ บาท และขึ้นไปสูงสุดที่ระดับราคา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ บาท ก่อนปรับตัวลดลงเล็กน้อย มาปิดที่ระดับ ยี่สิบจุดสามศูนย์ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองศูนย์ บาท หรือ หกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าการซื้อขาย สองจุดเจ็ดหนึ่ง พันล้านบาท ถือเป็นการกลับมายืนเหนือราคา ยี่สิบ บาท ในรอบเกือบหนึ่งปี หลังจากเคยขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาท เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั่นเอง ทั้งนี้การปรับขึ้นดังกล่าว มีขึ้นหลังจาก BAM ประกาศผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ สาม มีกำไรสุทธิ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้ อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ล้านบาท ขณะที่งวด เก้า เดือนแรก ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน นั้นมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดสี่ห้า ล้านบาท BAM มีรายได้ในไตรมาสที่ สาม อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน มาจากรายได้ดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อจากการซื้อลูกหนี้และส่วนที่รับเงินแล้วเพิ่มขึ้นนั่นเอง และรับรู้รายได้ดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อจากการซื้อลูกหนี้ตามเกณฑ์คงค้าง และลูกหนี้ที่ยังไม่ได้รับชำระ และยังมีการกำไรจากการซื้อหนี้ส่วน เก้า เดือนมีรายได้จำนวน หกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และมีค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โบรกคาดว่าในไตรมาส สี่ กำไรดีต่อคงเป้ากำไรทั้งปี สองจุดสาม พันล้านบาท แนะนำซื้อ บทวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากบริษัทโนมูระพัฒนสินเปิดเผยว่า มีมุมมองบวกต่อรายงานกำไรที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท บวก หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่คาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าตลาดคาด สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ เอ็น พี แอล ที่สูงกว่าคาดจากการปรับโครงสร้างลูกหนี้ และการเจรจาปิดจบหนี้ ระยะสั้นคาดกำไรฟื้นตัว และจากแนวโน้ม Cash Collection ที่เร่งตัวขึ้น โดยเป็นปกติตาม Seasonality ประกอบกับกรมบังคับคดีที่กลับมาดำเนินการได้อย่างปกติ รวมถึงการใช้ Pricing Strategy ควบคู่อย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งขาย เอ็น พี เอ โดยยังคงประมาณกำไรปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ สองจุดสาม พันล้านบาท บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และคงประมาณการกำไรปี สองพันยี่สิบสอง ที่ สองจุดแปด พันล้านบาท เริ่มเห็นผลจากลูกค้าที่เข้ามาปรับโครงสร้างตลอดปี ประกอบเศรษฐกิจทยอยฟื้นตัว หนุนความสามารถในการชำระหนี้ คงที่ ยี่สิบเอ็ด บาทอิง Target ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า คงคำแนะนำ Trading Buy ด้านบริษัทหยวนต้า ระบุว่าจากรายงานกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท โต เก้าสิบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากฐานที่สูงในไตรมาสสองของปีนี้ ที่มีบันทึกกำไรจากการขาย เอ็น พี เอ ผ่อนชำระก้อนใหญ่ แต่ภาพรวมถือว่าดีกว่าคาด หลังจากการจัดเก็บเงินสดในกลุ่มลูกหนี้ ปรับโครงสร้างแข็งแรงขึ้นนั่นเอง รวมทั้งการขาย เอ็น พี เอ แบบออนไลน์และแบบผ่อนชำระ มีการปรับตัวขึ้นได้ดี ส่วนในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ คาดว่ากำไรจะฟื้นตัว หลังกำลังซื้อในประเทศนั้นดีขึ้น และนอกจากนั้นปัจจัยเสริมก็คือ กรมบังคับคดีเปิดได้ตามปกตินั่นเอง ดังนั้น โบรกส่วนใหญ่มองว่า BAM เป็นหนึ่งในหุ้น ไฟแนนซ์ ที่มีความน่าสนใจจากทิศทางธุรกิจที่ฟื้นตัวขึ้น และยังได้ประโยชน์จากแนวโน้ม เอ็น พี แอล ของสถาบันการเงินที่จะทยอยสูงขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้า ขณะที่ราคาหุ้นปัจจัยซื้อขายด้วย พี บี วี นั้นต่ำเพียง หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ต่ำกว่าคู่แข่งและมีอัพไซด์ราวอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าพื้นฐานใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท เราจึงคงคำแนะนำซื้อ หุ้นตัวนี้เก็บไว้เพราะน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ